สวัสดีครับผมนายวันนี้เราอยู่ที่ออสเตรเลียกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแน่นอนว่าเราจะมาลองขับรถยนต์บนถนนที่นี่เป็นครั้งแรกนะกับทาง Toyota เราได้ขับ REVO GR Sport ครับบนถนนสภาพถนนที่นี่เป็นยังไงอากาศตอนนี้ถือว่าค่อนข้างหนาวเลยครับแล้วก็แดดแรงเหมือนเดิมจะเจอจิงโจ้อะไรไหมเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็การขี่ที่นี่เป็นยังไงใบขับขี่สากลใช้ตัวไหนได้บ้างหรือว่าการขี่เนี่ย feeling ต่างๆเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับแน่นอนครับว่าในทริปนี้เป็นการลองขับในต่างประเทศครั้งแรกของผมเลยนะแล้วก็ที่ออสเตรเลียเนี่ย ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเป็นพวงมาลัยขวาครับปรับตัวไม่เยอะมากแต่ที่สำคัญที่แตกต่างที่สุดเลยคือเรื่องของสภาพอากาศและก็สภาพถนนที่ออสเตรเลียถือว่าโหดกว่าไทยเยอะมากถ้ามาอยู่ในโซนที่แบบนอกเมืองแบบนี้นะครับตอนนี้เราอยู่แถวพอร์ตออกัสตาซึ่งก็จะใกล้ๆกับตรงอดิเลดนะครับผมแล้วก็เราเดินทางมาจากเมลเบิร์น ซึ่งตอนนี้เราได้ทดสอบเลยว่าถนนลูกรังถนนแบบ outback แบบลุยๆอย่างเงี้ยเป็นยังไงแล้วก็ตัวรถเนี่ยตอบสนองเป็นยังไงกันบ้างครับ ส่วนถ้าใครอยากจะมาขับรถที่นี่นะครับก็ทำใบขับขี่สากลที่ไทยได้นะผมมาทำไว้มาได้ประมาณ1ปีเป็นแบบเดียวกับของญี่ปุ่นครับถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นและทำใบขับขี่ไว้ก็สามารถมาขับที่ออสเตรเลียได้เช่นกันซึ่งนี้เราก็อยู่ที่สนามบินนะครับที่เราเพิ่งลงมาจากทางเมลเบิร์นแน่นอนว่า Toyota เขาก็เตรียมรถ REVO GR Sport ไว้เต็มเลยนะครับแล้วก็มีรถตามเป็นพวกรถ service เป็น Land Cruiser นะจริงๆแอบอยากขับ Land Cruiser มากกว่าอีกนะครับแต่ก็ ถือว่ามันได้ลอง REVO GR Sport เป็นครั้งแรกที่เราได้ลองขับบนท้องถนนแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ ได้ลองขับบนสภาพที่แบบเป็นดินลูกรังหน่อยนะครับค่อนข้างลุยพอสมควรเลยที่ออสเตรเลียด้วยนี่จอดกันเต็มเลยอยู่ข้างหลังนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีนึง ซึ่งบอกตรงว่า ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจครับว่าสภาพถนนจะเป็นยังไงรถตอบสนองได้ยังไงแล้วก็ เมื่อใช้งานจริงๆเนี่ยครับกระบะขับลุยๆทางไกลแบบนี้ในการปรับเปลี่ยนช่วงล่างที่เขาปรับมาให้เป็นแบบ GR Sport เนี้ยมันจะตอบสนองได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับนี่รถตามต่างๆก็เป็นพวก Land Cruiser นะรหัสล่าสุดหมดเลย GR Sport ด้วย สวยมากเลยผมโคตรชอบตัวนี้เลยครับ จะเห็นว่ารถเนี่ยเป็นทรงที่ในไทยไม่ค่อยมีคนใช้เพราะว่าราคาค่อนข้างสูงด้วยครับและตอนนี้เราก็มาลองขับแบบ 4 Low กันบ้างนะครับผมในตัว Hilux REVO GR Sport นะ ซึ่งเราได้ลองขับแบบถนนดินต่างๆ ไปเยอะแยะแล้ว แต่นี้คือแบบโหดขึ้นหน่อยนะครับผมเพราะว่าเราต้องปรับมาใช้ 4 Low นะ เนี่ยก็จะแบบ ลองดูนะครับ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกนะที่ได้ขับในเส้นทางนี้ด้วย นี่ ซึ่งต้องบอกว่าช่วงล่างแบบนี้เขาเซตมาเหมาะกับสภาพถนนของเขาจริงๆนะ คือสภาพอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าที่ออสเตรเลียนะครับรถเขาใช้งานกันแบบจริง ๆ เลย คือไม่ได้แบบเอาไว้แต่งเท่ๆขับบนถนนดำในเมืองนะครับ คือเขาใช้ลุยอย่างเงี้ย เนี่ยถนนสภาพแบบ เป็นร่องเป็นดินเป็นน้ำเป็นแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ ซึ่งช่วงล่างแบบนี้เหมือนก็เซตมาแบบ กำลังดีกับอะไรอย่างเงี้ยครับพวงมาลัยด้วยนะ ซึ่ง ถ้าพวงมาลัยอย่างเงี้ยขับถนนดำอาจจะรู้สึกว่ามันเบาไปมีระยะฟรี แต่พอเจอถนนอย่างนี้ผมรู้สึกว่า เราไม่ต้องใช้กำลังอะไรเยอะครับ คือเราก็ประคองมันมีระยะฟรีของมันได้บ้าง เพราะว่ามีหินมีเนินต่างๆ เนี่ยแต่การควบคุมเข้า track ของเขาเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะนี่ประมาณนี้ ก็ถ้าใครแบบว่ายังงงว่าแล้วตัวนี้มันจะออกมาตอบโจทย์การใช้งานยังไงก็เนี่ยแหละครับ คือใครที่มีพื้นที่ตามเขาใหญ่ตามอะไรที่มันเป็นดินร่วนอย่างเงี้ย รุ่นนี้คือออกจากโรงงานก็ขับไปได้เลยครับ เพราะว่าที่ไทยก็ให้ยางตัว BF ด้วยเนาะยางนั้นก็ไว้ลุยได้ดีกว่ายางที่เราทดสอบตอนนี้อีกนะครับเนี่ย อันเนี้ยก็จะแบบเหมาะกับสภาพถนนอะไรแบบนี้แหละครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นเนินหินเล็กน้อยครับ ซึ่งการใช้ 4 Low ก็จะมีเพิ่มแรงตะกุยได้มากขึ้น แต่ความเร็วสูงอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ก็อาจจะจริงๆถนนอย่างเงี้ยมันใช้ 4 High ก็ได้ครับ แต่อาจจะมีบางช่วงนะที่เขาให้เปิดล้อไว้ที่ อาจจะขึ้นยากนิดนึง แต่ตอนนี้ก็ยัง ชิลๆอยู่นะ ด้วยพละกำลังของเขานะ 550 นิวตันอย่างเงี้ยมันก็ เหยียบเบาๆก็ไปได้แล้วเนี่ย คือมันก็สบายดีครับ ขับง่ายขึ้นเยอะกับรถออฟโรดสมัยนี้นะ ซึ่งถ้ามองไปยุคก่อนๆเนี่ย การขับถนนนี้ก็ ยากนิดหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ผมว่าชิลมากเลยนี่เราจะเห็นถนนข้างหน้านะครับ เป็นหินเยอะมากนะอาจจะมีแหลมๆด้วยเหมือนกัน แต่สภาพอากาศเขาก็ดีครับนี่ก็ชิลๆครับ ไม่ร้อน GoPro ไม่ heat คนถ่ายก็ไม่ร้อนคือแบบมันน่าลุยจริงๆแต่พอในไทยเนี่ยขับอย่างนี้อาจจะแบบ ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่แต่อย่างเงี้ย มันดีจริงๆครับ นี่มีเนินเล็กๆด้วย แต่ช่วงล่างเขาเซ็ตมาเหมาะอะไรกันอย่างนี้นะกับถนนดำอาจจะรู้สึกกระด้างนะแต่พอเป็นอย่างเงี้ยมันก็แบบ รูดไปได้เรื่อยๆเลย ซึ่งตอนนี้เราก็มาขับ เดี่ยวๆกันบ้างนะครับผมในเส้นทางที่อาจจะ ใช้ความเร็วสูงได้เล็กน้อยนะครับ หลังจากที่เราได้ไปลองหลากหลายสถานีทั้งการลุยหินต่างๆมากมายนะครับ รวมถึงการขึ้นเขาแต่นี้ก็คือใช้โหมดปกติกันบ้างโฮไฟครับผมเราไป session กัน บอกตรงว่าการขับรถในเส้นทางแบบนี้ก็มีความสุขนะถ้าคนชอบออฟโรดอ่ะ คือในการขับที่ออสเตรเลียเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ร้อนครับ ถ้าในช่วงอากาศหน้าหนาวแบบนี้นะ แต่ถ้าหน้าร้อนก็คือ 40 องศาเหมือนกันครับ แต่ตอนนี้ถือว่ากำลังสบายๆครับในส่วนของการขับเส้นทางแบบนี้นะ เนี่ยจะเห็นว่าลุยได้สะใจจริงๆใครสายออฟโรดเนี่ยน่าจะชอบนะครับผม ซึ่งผมอะชอบอยู่แล้ว แล้วก็ตัว REVO GR เองเนี่ยก็ถือว่า setting รถกับถนนแบบกึกกักกึกกักกึกกักอย่างนี้ได้ค่อนข้างดีนะ ผมว่าจัดเต็มเลย ซึ่งถ้ามองว่าตัวรถเนี่ยขับทางไกลเป็นยังไงหรือว่า cruising ยาวๆอย่างเงี้ยผมว่าเขา setting มาแบบดีอะและยิ่ง Toyota เนี่ยมันมีจุดเด่นหนึ่งก็คือในเรื่องของความทนทาน ถ้ามองในไทยนะคือมันมีคู่แข่งหลากหลายตัวแหละที่เป็นแบบเครื่อง V6 เครื่อง 2000 ต่างๆ มากมาย แต่มันมีจุดหนึ่งที่สู้ Toyota ได้ยากก็คือ เรื่องของศูนย์บริการเรื่องของความเชื่อมั่นเรื่องของความทนทาน ในแง่ของปัญหาจุกจิกปัญหาเกียร์ปัญหาอะไรต่างๆ มากมาย ซึ่ง Toyota เนี่ยเป็นรถที่ใช้แบบใช้ไปเหอะครับ คุณขับไปเลย เข้าศูนย์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก ไม่ต้องกังวลอะไรมากขับไปเลยครับ ซึ่งจุดเนี้ย Toyota ทำออกมาได้ดี และเป็นจุดเด่นหนึ่งที่เหนือคู่แข่ง ถ้ามีคนถามว่าแบรนด์นู้นแบรนด์นี้กับ Toyota อันไหนดีกว่า ผมจะตอบในนี้ว่าถ้าคุณชอบรถที่มั่นใจได้ขับทางไกลไปได้แบบไม่ต้องกลัวปัญหาหรือว่าใช้งานระยะยาวสบายๆเนี่ย โอกาสที่จะเจอปัญหาจุกจิกถือว่าน้อยมาก ค่ายอื่นปัญหาจุกจิกก็มีบ้าง แต่บางคนโชคดีไม่เจอ หรือบางคนอาจจะเจอบ่อยๆกันเนี่ยแล้วแต่เลย แต่สัดส่วนในการมีปัญหาหรือว่าการแก้ปัญหาต่างๆ มากมายเนี่ย ผมว่า Toyota เขาจัดการได้ดี แล้วก็ตัวรถเนี่ยพิสูจน์มาหลากหลาย gen ละ แล้วก็คนใช้งานจริงเองก็น่าจะรู้กันว่ามันทำได้ดีจริงๆครับ ก็ยังคงย้ำเหมือนเดิมนะครับว่า REVO GR Sport เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคน แต่เป็นรถที่ทุกคนปรับตัวเข้าหามันได้ แล้วก็รถก็ปรับตัวเข้าหาคุณได้ครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมขับทางดิน ยางแบบนี้เร่งสบายๆเลยเนี่ย ผมสามารถขับแบบนี้ได้เลยครับผม แล้วก็ในแง่ของความเร็วสูงอย่างเงี้ย ยางตัวนี้ก็เงียบกริบเลย แล้วก็อัตราเร่งขับสนุกโคตรครับ เล่นเกียร์ก็ได้ D4 เนี่ย เกียร์ manual เกียร์ S คือปรับได้หมดครับ แล้วก็พวงมาลัยทางดินพวงมาลัยอาจจะรู้สึกมีระยะฟรีไปนิดนึงครับเนี่ยเวลาโยกซ้ายขวาเงี้ยมันจะมีระยะฟรีเล็กน้อย แต่ถ้าไปขับทางเมื่อกี้ที่ผมขับมาเนี่ย ผมว่าระยะพวงมาลัยแบบเนี้ยคือมันให้ตัวได้ดีเวลาเจอหินเนินต่างๆ แต่ถ้าทางดินเนี่ยเวลาแซงหรือว่าเวลาเปลี่ยนเลนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่คม แต่เป็นปกติของรถกระบะที่ยางโตแบบนี้นะ มันจะมีระยะฟรีนิดนึงอยู่แล้ว แต่ก็ต้องปรับตัว อันนี้มันถ้าเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าใน gen ต่อไปรุ่นใหม่ๆ ผมว่าน่าจะเทพกว่านี้ แต่ตอนนี้กับราคาแบบนี้กับช่วงล่างแบบนี้ผมว่า เป็นรถที่ใช้งานทั่วไปได้ขับเยอะๆได้ และก็เอามาลุยได้ด้วย ลุยโหดๆได้ด้วย ถ้าเปลี่ยนยางเป็นแบบของไทย BF เนี่ย บอกเลยว่าคุณไปเขาไหนไปหินไหนก็ได้เช่นกันครับ ตัวรถเขาพร้อมไปเสมอเลย ก็ในแง่ช่วงอัตราเร่งสมมติผมอยู่ประมาณ 80 นะครับ อย่าไป 120 กระแทกเป็นไงตอนนี้เกียร์ดีอยู่นะเกิดปุ๊บ รอแป๊บหนึ่ง มา เนี่ยประมาณนี้ 101 ครับ 120 ช่วงนี้อาจจะไม่ดึงอะไรมากนัก แต่ก็ถือว่าไปไหลๆอยู่ แต่ช่วงต้นเนี่ยทำได้ดีมาก แล้วก็ตอนลุยเนี่ยแรงบิด 550 ของเขาเนี่ย ไม่ธรรมดากับเครื่อง 2008 นะครับ ถ้าเป็นเกียร์ S ก็เล่นได้ นี่ เปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift ผมชอบที่มี Paddle Shift ในการเปลี่ยนเกียร์อย่างเงี้ย มันช่วยในการลุยได้ แล้วก็ช่วยในการขับ cruising อย่างเงี้ยได้ ปรับเป็นเกียร์ 3 แบบเนี้ย ปื๊ด กดปั๊บ มาเลย แล้วค่อยลากเปลี่ยนเกียร์ได้ นี่ สบายสบายครับกับตัว Revo นี่ ก็เป็นรถที่ใช้งานทั่วไปได้เหมือนกันเนาะ แค่อาจจะอัปเดตไปนิดนึงด้วยความที่เป็น body แบบเก่าและในเรื่องของการตกแต่งต่างๆมากมาย body ที่ยังต้องเอาตัวโป่งมาติดอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบ part ชิ้นเหล็กทั้งหมดเนี่ยก็พอเข้าใจได้ครับ แต่ด้วยการที่ทำราคาแบบนี้แล้วก็ให้ต่างๆมากมายในไทยเองก็ option ดีกว่าที่ออส ทั้งเรื่องของจอเรื่องของยางต่างๆ ผมว่าโอเคครับ แล้วก็ช่วงล่างที่เป็น monotube ของ KYB เนี่ยก็ไม่ได้แย่นะ ลุยได้รักษาง่ายแล้วก็ความแข็งแรงความทนทานเขาทดสอบมาแล้วว่าโอเค รวมถึงการที่ใช้ช่วงล่างแหนบเนี่ย เพราะว่าที่ออสเองนะครับ รถแบบนี้เขาเน้นใช้งานจริง มีความกระด้าง แต่ถ้าลุยอย่างนี้ก็โอเค เน้นขนของ เน้นลากคาราวานต่างๆ ทำให้เขาพิจารณาแล้วว่า body นี้ช่วงล่างแบบนี้เขา setting มาให้มันลงตัวที่สุด เท่าที่เขาจะทำได้แล้ว แต่ถ้า gen หน้าจะเปลี่ยนเป็น coil spring เปลี่ยนเป็นอะไรยังไงก็รอดูกันอีกทีหนึ่ง แต่ gen นี้ทำได้แบบนี้ผมว่าเขาเก่งมากๆแหละ การ setting รถที่แพลตฟอร์มค่อนข้างมีอายุ แล้วก็ปรับให้ยกสูงช่วงล่างฐานล้อกว้างขึ้น wide tread ขึ้น องศาโช้คจากรุ่นปกติเป็นตรงใช่ไหมครับ ปรับให้เอียงแบบนี้เพื่อล้อที่กว้างขึ้นแล้วก็รองรับน้ำหนัก มีตัวคอมาที่เป็นอะแดปเตอร์ช่วยให้ยึดกับตัวโช้คได้ดี มันไม่ใช่รองก้อนนะ เขาบอกแล้วว่าไม่ใช่รองก้อนที่เพิ่มความสูงรถ ตัวนั้นนะที่เราเห็นที่คิดว่ารองก้อนเนี่ย มันคืออะแดปเตอร์ที่ทำให้รองรับ body เดิมเข้ากับตัวล้อที่ฐานล้อกว้างขึ้นได้ อันนั้นน่ะสำคัญ ไม่ว่าคุณจะใส่อันนั้นหรือไม่ใส่รถไม่ได้สูงต่ำลงแต่อย่างใดครับ ต้องเข้าใจกันมาอีกที
และตอนนี้เราก็เดินทางนะครับไปสู่ตัวที่พักของเรานะ ซึ่งแน่นอนว่าในการขับรถที่ออสเตรเลียนะครับ เราก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะมากพวงมาลัยขวาเหมือนกันนะครับ แต่ที่มันแข็งกว่าไทยก็คือความเร็วครับผมคือทุกอย่างทุกย่านความเร็วของเขามีกำหนดหมดเลยว่าควรเท่าไหร่แล้วก็มีกล้องเยอะมีตำรวจเยอะเหมือนกัน แต่เขาก็จะแบบซ่อนเนียนๆอยู่เหมือนกันครับ ซึ่งเป็นกฎหมายที่ทุกอย่างเข้มงวดมากนะในเรื่องของการแซงก็ตาม คือต้องแซงในเฉพาะในส่วนที่เขาให้แซงจริงๆครับมันจะมีเลนที่คอยแบบ turn out ได้แบบให้รถหลบแล้วเราก็สามารถแซงไปได้ ซึ่งเราไม่สามารถแบบแซงมั่วๆได้เลยนะ แล้วก็เห็นทางตรงยาวๆแบบนี้ก็กำหนดความเร็วไว้ที่ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ การขับรถที่ออสเตรเลียก็ถือว่า เป็นอันนึงที่อาจจะค่อนข้างยาวจนแบบง่วงได้เหมือนกันครับ ซึ่งถ้าเป็นในไทยเงี้ยเจอถนนนี้อาจจะซัดกันสนุกสนานนะ แต่ที่นี่ความปลอดภัยเป็นหลักครับ ความเข้มงวดเป็นหลัก แล้วก็ต้องระวังเรื่องของจิงโจ้เยอะมากครับ เท่าที่ขับผ่านมาเนี่ยเห็นซากน้องคือหลากหลายตัวกันเลยทีเดียว ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมเขาถึงกำหนดความเร็วไม่ให้เยอะมาก แล้วก็ ดูในเรื่องของสภาพแวดล้อมจริงๆในตอนขับครับ ซึ่งการขับรถที่นี่ก็ต้องระวังในเรื่องพวกนี้ด้วยเช่นกัน ก็ถือว่าเป็นการขับรถต่างประเทศครั้งแรกของผมด้วย แล้วก็ทาง Toyota ก็ใจดีให้มาลองขับตัว REVO GR Sport Wide Tread ครั้งแรกนะครับผมก็ feeling การขับในตัวไทยเองเนี่ยผมยังไม่ได้ลองขับจริงจังอะไรมากนะ ก็เห็นแค่สเปคที่มันมีจุดแตกต่างกันในเรื่องของช่วงล่าง ตัวยางต่างๆ การออกแบบบางส่วน รวมถึงพวกภายในด้วยครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งแต่เป็นเรื่องการขับแบบเนี้ย ยาง AT ที่มันดอกไม่ได้หนาหรือว่าลึกมาก ซึ่งส่วนตัวผมก็ขับรถที่เป็นยาง AT อยู่แล้วนะ ซึ่งตัวนั้นดอกจะค่อนข้างลึกทำให้เวลาขับความเร็วสูงเนี่ยเสียงจะดังแล้วก็มีอาการต้านลมเยอะ แต่พอเป็นยางตัว AT แบบนี้ผมว่าขับทางดินแบบนี้ ค่อนข้างเหมาะครับ แล้วก็ตัวช่วงล่างคันนี้เซ็ตมา ผมว่าเป็นกระบะที่ ไม่ได้กระด้างแบบที่คิด อันนี้เขาเซ็ตมาโอเคกับถนนสภาพแบบนี้ แต่เดี๋ยวเราจะไปลองลุยกันดูว่ายางแบบนี้การ setting ช่วงล่างแบบนี้มันเหมาะกับสภาพถนนยังไงอะไรยังไงบ้างครับ แต่ผมว่าเนี่ยขับแบบนี้เรื่อยๆ110ยาวๆถือว่านั่งสบายเหมือนกันนะ กับตัวนี้คนนั่งหน้าคนนั่งหลังก็ไม่ได้รู้สึกกระด้างมากเกินไป แต่อันเนี้ยคือไม่ได้มีของสัมภาระโหลดด้านท้ายรถอะไรเยอะครับทำให้ถ้านั่ง4คนประมาณนี้ผมว่ามันกำลังพอเหมาะกับการเดินทางไกลแบบนี้เหมือนกันครับ
แน่นอนครับว่าเราก็ไปทดสอบอีก station หนึ่งเป็นการลงแม่น้ำนะครับ ซึ่งตอนนี้จริงๆแม่น้ำมันค่อนข้างแห้งนะทำให้อาจจะไม่ได้ลุยน้ำอะไรเยอะ แต่ผมก็ได้ขับตัวคันสีแดงไปเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่า ตัวรถเนี่ยเอาจริงๆเจอหินเยอะๆ หินในแม่น้ำเนี่ยมันจะไม่คมเท่ากับหินบนสภาพอากาศแบบนี้นะครับ หินแม่น้ำมันจะค่อนข้างมนนิดนึงทำให้ เสี่ยงยางแตกน้อยกว่า แล้วก็ลุยได้ค่อนข้างสบายกว่า ผมใช้ four low ไปตลอดเวลาเนี่ย ซึ่งตัวรถด้วยความที่ถนนมันไม่ได้โหดมากนะแต่มันจะมีมุม angle ที่ค่อนข้างชันนิดนึง แต่ตัว REVO ที่เป็น GR Sport เนี่ยมันจะยกสูงขึ้นเล็กน้อยครับทำให้เวลาลุยเนี่ย overhang ด้านหน้าหรือว่าด้านท้ายเนี่ยค่อนข้างโล่งมาก แล้วก็ทำการลุยได้ค่อนข้างดีครับ ซึ่งผมมองว่าการที่รถลุยแบบนี้เหมาะกับสภาพอากาศแบบนี้มันค่อนข้างขับง่ายมากครับ คือผมขับแบบ สบายจริง รถช่วยได้เยอะทั้งการลงเขา Hill Descent Assist ต่างๆ รถช่วยชะลอให้แล้วก็พละกำลังตอนขึ้นเนินเนี่ย ผมแทบจะไม่ต้องเหยียบส่งอะไรเยอะเลย รถมันสามารถจัดการได้ทั้งหมดครับ ซึ่งก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ ขับลงแม่น้ำที่ตอนนี้แห้ง แต่ถ้าแม่น้ำจริงๆ ตอนที่มันเต็มเนี่ย ความสูงเขาบอกเลยว่าสูงกว่าหลังคารถซะอีกนะครับทำให้ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการเอารถมาลุยแบบนี้ด้วยครับ แล้วก็ตัว REVO GR Sport เนี่ยจัดการได้ค่อนข้างดีนะ ผมมองว่า
รถสมัยนี้แม้แต่กระบะที่เป็น GR Sport ซึ่งไม่ได้ราคาแพงถึง 2-3 ล้าน แต่ก็สามารถลุยได้สบายๆ แล้วก็จุดนี้ผมว่าเขาทำออกมาได้ดีครับ แล้วก็การจัดการคิวที่นี่คือเป๊ะมากนะ ตรงตามเวลาทุกอย่าง แล้วก็แบ่งคิวกันเป๊ะมาก รวมถึงทีมของทางต่างชาติเองนะครับ เขาก็จัดการระบบได้ดีนะผมชอบแบบและอากาศดีๆอย่างเงี้ยด้วยผมว่าถ่ายคลิปสบายเลยแบบไม่ต้องมาร้อนเหงื่อแตกอะไรอากาศคือดีมากครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับ และตอนนี้มาเจอคันจริงกับ TOYOTA REVO GR Sport แล้วนะ อันนี้มาดูภาพรวมงานออกแบบกัน หลังจากที่เราได้ขับกันไปสักพักหนึ่งนะครับ ต้องบอกเลยว่าทางดินต่างๆทำออกมาได้ดีมากๆ และตัวรถเองมีความแตกต่างอะไรกันบ้างกับที่ไทยนะครับ ระหว่างที่ออสเตรเลียที่ไทยเนี่ย feeling การขี่เขาพยายาม setting มาให้เหมือนกัน ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยน option ก็ตามนะครับตอนนี้เสียงลมอาจจะค่อนข้างเยอะมากนะอยู่กลางภูเขาลมแรงอากาศ 8 องศาแบบนี้หนาวมาก เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ มาดูกันว่ามันมีจุดไหนที่แตกต่างกันบ้างในเรื่องของ detail เล็กๆน้อยๆแต่แน่นอนว่าดีไซน์ภาพรวมนั้นแทบจะเหมือนกับตัวไทยครับยกเว้นหลังคาดำเนี่ยในไทยไม่มีแค่นั้นเลย แต่ feeling การขี่ช่วงล่างเครื่องยนต์คือตัวเดียวกันภายในก็คือตัวเดียวกัน งานออกแบบดีไซน์ถือว่าสวยงามมากๆเลยครับตัวรถเนี่ยกว้างขึ้นกว่า Revo ทั่วไป สูงขึ้นกว่า Revo ทั่วไปได้มีการปรับปรุงช่วงล่าง จุดยึดโช้คต่างๆ ใหม่ทั้งหมดครับทำให้การขี่ในการลุยแบบนี้ถนนแบบนี้เลยนะที่เราขับทำออกมาได้ดีมากๆกันเลยทีเดียวครับแน่นอนครับว่าในเรื่องของดีไซน์ด้านหน้าตรงนี้มีการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะโลโก้ Toyota เนี่ยหายไปเลยครับแล้วก็มีการเขียนคำว่า Toyota แทนนะครับกล้องรอบคันมีเซ็นเซอร์มีสัญลักษณ์ GR Sport มีมาให้และกันชนหน้านี้สีดำทั้งหมด ซึ่งงานออกแบบที่ผมไปได้ดูมาเนี่ยครับเขาเหมือนกับตัวเครื่องบินเจ็ตนะมีการออกแบบให้มีความดุดันมากขึ้น ช่องดักลมต่างๆเนี้ยออกแบบเพื่อรองรับในเรื่องของการใช้งานด้วยไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว จะเห็นว่าลายกันชนที่มันแตกต่างกันไปตรงนี้เพราะว่าในเรื่องของการเอา Air Cooling เข้าไปในส่วนของ Intercooler ครับทำให้ตรงนี้มีการออกแบบกันชนให้มีความเว้าเข้าไปแบบนี้ด้วยนี่ถือว่าตัดกับสีแดงได้สวยนะแต่ผมแอบชอบสีเงินมากกว่ารวมถึงในด้านล่างนะครับ สีเงินตรงนี้เขาพยายามทำให้มันเชื่อมต่อกับส่วนตัวกันกระแทกด้านล่างด้วย เป็นชิ้นเดียวกันยาวๆ ถ้าเรามองจากด้านหน้าไกลๆเนี่ยครับเราจะเห็นว่าตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับสามเหลี่ยมลงไปแบบนี้ทำให้มีความเหมือนรถพวก Dakar Rally เพิ่มเข้ามามากขึ้นด้วย จุดนี้ผมว่าทาง Revo เปลี่ยนแปลงออกมาได้เยอะกับการที่ใช้งาน body เดิมๆ แล้วก็พยายามทำให้รถดูดุดันมากขึ้นเนี่ย ผมว่านี้ทำให้รถดูมีมัดกล้ามมากขึ้นด้วยครับ ไฟหน้าเหมือนเดิมกันชนด้านข้าง ไฟตัดหมอกมีมาให้และ รองรับตัว Aerodynamic ตรงนี้ครับเป็นช่องจริงๆทั้งหมด เมื่ออากาศมาปะทะตัวรถ อากาศจะเข้าไปส่วนของตรงนี้ได้สบายๆเลยครับนี่
เนี่ยจะเป็นการรับ Air Intake แล้วก็ระบายอากาศออกไปไม่ให้ลมวนตรงซุ้มล้อได้ด้วย กันชนหน้าผมว่าดีไซน์มันดูสวยดุดันขึ้นเหมือนกันครับ แล้วก็มีความสปอร์ตมากขึ้นด้วย ในส่วนของด้านข้างนะครับ เราจะเห็นว่าตัวรถเนี่ยความสูงเยอะขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ แน่นอนว่ามีการทั้งปรับเปลี่ยนความสูงช่วงล่างต่างๆ ใหม่หมด หลังคาตรงนี้สีดำด้วยนะครับ และแน่นอนว่ากระจกมองข้างสีดำ blind spot กล้องรอบคันมา และจุดที่เด่นที่สุดคือชุด ซุ้มล้อตรงนี้ครับ แน่นอนว่าเขาพยายามทำให้ตัวรถดูกว้างขึ้น ซุ้มล้อต้องทำให้กว้างออกมาด้วยเช่นกัน และฐานล้อยาวกว่าเดิม แน่นอนว่าทำให้ตรงนี้ต้องมีการออกแบบซุ้มล้อที่ขนาดใหญ่สะใจขึ้นมาเมื่อมองจากด้านหน้าตัวซุ้มล้อจะค่อนข้างกว้างกว่าเดิมครับเนี่ย อาจจะดูแปลกตาแต่เขาพยายามทำออกมาเพื่อที่จะไม่ต้องเปลี่ยน body เดิม แน่นอนว่าตอนนี้เป็นปลายโมเดลแล้ว ถ้าการเปลี่ยน body แล้วก็ยังขายอยู่ในระยะเวลาไม่นานเนี่ยอาจจะทำให้การออกแบบหรือว่าความคุ้มทุนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักทำให้ตอนนี้ gen เนี้ยยังคงเป็นคิ้วล้อที่เป็นแบบค่อนข้างหนาแบบนี้อยู่ แต่ก็ถือว่าแล้วแต่ชอบนะ ผมว่าสีเงินสีดำเนี่ยตรงนี้ค่อนข้างแบบกลืนกับตัวรถแล้วก็ทำออกมาได้ดีครับ ส่วนตัวล้อคันนี้จะแตกต่างกับไทยครับ ตัวล้อคันนี้เป็นในขนาด 17 นิ้วยาง all terrain เป็นยาง Dueler นะครับ เหมาะกับถนนดำมากกว่าในไทย ในไทยได้ BF ในไทยได้ยางดีกว่าครับ ตัวนี้แล้วก็ล้อเนี่ยลายเดียวกัน สีดำ ซึ่งลายผมว่าสวยแต่ยางอันเนี้ยดีกว่าไทยในแง่ของการขับบนถนนทั่วไป แต่แย่กว่าไทยในแง่ของแบบการขับลุยแบบนี้ครับ ในไทยได้ยางแพงกว่า ได้ยางลุยดีกว่า แล้วก็ได้ยางที่เท่กว่าครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ในไทยออกมาดูดีกว่า แต่ภาพรวมการขี่นะครับ ตัวรถถือว่าบันไดก็แตกต่างกัน อันนี้เน้นการกระแทกด้านข้างมากกว่าครับ ไม่ค่อยยื่นออกมามากนัก เน้นลุยมากกว่า แล้วก็ตัวกระบะท้ายนี่ ในไทยจะมีตัว sport bar ตรงนี้เสริมเข้ามาให้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีเพราะว่าเขาเน้นการใช้งานมากกว่า ที่เนี่ยเขาเป็นรถที่เอามาลุยจริง ๆ เอามาขนของจริงๆ เอามาแคมปิ้งจริง ๆ แต่ในไทยเนี่ย ใส่เข้ามาเพื่อความสวยงาม แล้วก็ในเรื่องของ aerodynamic ที่ดีขึ้น เพราะว่าในไทยส่วนใหญ่คนที่ใช้กระบะในราคา1.5 ล้านแบบนี้ ถือว่าอาจจะไม่ได้เอามาขนของมากนัก แต่ที่เนี่ยเขาใช้งานขนของเกินจริงๆครับคือติด rack ติดใส่แคมปิ้งเยอะแยะมากทำให้สเปคนี้ไม่มีตัว sport bar ครับ แต่ภาพรวมถือว่าก็เป็นรถที่สวยนะ ซุ้มล้อต่างๆ ใหญ่สะใจนะครับผมชอบการออกแบบที่เสริมสีดำออกมาทำให้ดูตัดกับตัวรถได้ค่อนข้างดีครับ อันนี้ผมไม่ติดนะ ถือว่าสวยแล้วก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูขับไกลๆดูแบบมีมัดกล้าม แล้วก็ดูแบบกว้างขึ้นด้วยครับ อันนี้ถือว่าทำได้ดีนะ และในด้านหลังนะครับ การที่มีตัว sport bar ก็ถือว่าทำให้รถดูโล่งขึ้นนะ แต่งานแบบฝาท้ายต่างๆ เหมือนกันแหละ Toyota สีดำกันชนสีดำมี blind spot ต่างๆ เสริมเข้ามาแล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันครับ แต่ที่ออสเตรเลียเนี่ยเราจะได้ตัว towing bar นี้เข้ามาให้ ไว้ลากจูงแล้วก็ตัวเชื่อมกับพวกรถลากต่างๆนะครับ ซึ่งที่เนี่ย เขาเน้นในเรื่องของการลากบ้านต่างๆ เยอะมากนะจะแตกต่างกับในไทยชัดเจนครับ แต่งานแบบต่างๆเหมือนกันแหละ ไฟท้ายเป็น LED ไฟเลี้ยวยังคงเป็นหลอดไส้อยู่แอบน่าเสียดายนะในส่วนนี้ และจะมีส่วนหนึ่งที่แตกต่างก็คือตัว Liner ของเขาเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ GR แล้วก็มีสัญลักษณ์ badge GR เสริมเข้ามาครับ ซึ่งในไทยเนี่ยจะเขียนว่า Toyota แต่ก็จะไม่มี badge ตรงนี้นะ ซึ่งอันนี้แล้วแต่ชอบ เพราะว่าจริงๆในไทยเองก็อาจจะไม่ได้แบบ ชอบ GR ขนาดนั้น ซึ่งในไทยเองก็ทำให้ Toyota เลือกของตัวโลโก้ GR ออกไป แล้วก็เป็นโลโก้ Toyota แทน ก็เป็นจุดที่แตกต่างหลักในภาพรวมของตัว REVO GR Sport Wide Tread Edition ตัวนี้ครับ ในส่วนของภายในนะครับ เราจะเห็นว่ามันก็เหมือนกับ REVO ที่ไทยนั่นแหละครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง แต่มีจุดหนึ่งคือในเรื่องของลำโพง JBL ซึ่งตัวนี้เขาให้มาแต่ในไทยน่าเสียดายว่าไม่มีมาให้ครับ แต่การตกแต่งงานออกแบบ feeling ต่างๆพวงมาลัย Paddle Shift มีมาให้เหมือนกันทั้งหมดนะ แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอ JBL ตรงนี้ ที่นี่ขนาดเล็กกว่า กล้องคุณภาพชัดน้อยกว่า อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ในไทยทำออกมาได้ดีกว่าครับ ส่วนการใช้งานตำแหน่งการขับเมื่อลุยจริงๆเนี่ย ตัวนี้ มุมมองการขี่ค่อนข้างโปร่งโล่งอยู่แล้ว กระจกไม่ได้แบบราบมากนักนะครับ แล้วก็มุมมองค่อนข้างดี รวมถึง แอร์ต่างๆ ตัวนี้จะมีฮีเตอร์มีอุ่นเบาะมาให้ ซึ่งในไทยคงไม่ได้จำเป็นครับ แต่ตอนนี้ เข้าใจเลยว่าทำไมที่นี่เขาถึงแบบ heat seat คือต่างๆ คือให้มาดีมาก เพราะว่าอากาศตอนนี้คือหนาวมากครับ ผมต้องใส่ถุงมือเลย รวมถึงในแง่ของ ปุ่มต่างๆ ว่าทำไมปุ่มพวกนี้มันยังคงเป็นปุ่มจริงๆอยู่ ผมว่า รถรุ่นใหม่ๆบางทีเนี่ยทุกอย่างอยู่บนจอบางทีถ้าผมใส่ถุงมือแบบนี้ บางทีการปิดหมุนอะไรพวกนี้มันไม่ถนัดจริงๆนะ ผมใช้งานอากาศแบบนี้มาคือเข้าใจเลยว่าทำไมปุ่มพวกนี้ มันสำคัญมากกว่ากับการที่ดูสวยงามนะครับ คือใช้งานจริงเนี่ยเบรกมืออย่างเงี้ย มันใช้งานง่ายกว่ามานั่งกดปุ่มเล็กๆนะครับ ซึ่งผมมองว่า รถที่ใช้งานจริงๆแบบสภาพอากาศที่แบบนี้กว้างไกลแบบนี้ลุยถนนแบบ700โลแบบไม่มีปั๊มไม่มีอะไรเลยเนี่ย ทุกอย่างความคงทนความเสถียรความการใช้งานจริงๆมันสำคัญมากกว่าความสวยงามครับ ขับยาวๆแบบไม่ต้องกังวลว่ารถจะมีปัญหาไหมระบบจะนู่นนี่ไหมซึ่ง Toyota เนี่ยค่อนข้างมั่นใจได้เลยในเรื่องของการขับจริงๆใช้งานยาวๆแล้วก็ความคงทนแบบนี้ ไม่แปลกใจว่าที่นี่คือใช้ Toyota กันเยอะมาก Land Cruiser RAV4 Lexus Revo ต่างๆคือเต็มถนนเลยครับขับไปไหนก็มีแต่ Toyota ความคงทนสำคัญกับสภาพอากาศแบบนี้กับการใช้งานจริงๆมากกว่าความสวยงามในบางส่วนด้วยอันนี้ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ที่ดีนะคนที่เน้นใช้งานจริงๆเน้นใช้งานแบบระยะยาวไม่ต้องกังวลเรื่องของความทนทานปัญหาจุกจิกจุดนี้ทำออกมาได้ดีแล้วก็ Toyota ยังคงไว้ใจได้ครับ
ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับในการทดสอบของตัว REVO GR Sport Wide Tread นะครับซึ่งเป็นตัวฐานล้อกว้างกว่ารุ่นปกติทั่วไป ก็ถือว่าเล่าประสบการณ์ในการขับขี่ที่ออสเตรเลียการลุยเขาลุยถนนที่ในไทยเนี่ยอาจจะหาเส้นทางแบบนี้ได้น้อยและก็ยากมากๆอาจจะมีแต่อาจจะไม่ได้ยาวขนาดนี้ครับแต่ที่เนี่ยถือว่า
เป็นเส้นทางที่เหมาะสำหรับคนออฟโรดจริงๆครับ แน่นอนว่าภาพรวมเนี่ย ตัวรถตอบสนองกับการขี่แนวนี้ถนนแบบนี้ได้ค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็สภาพอากาศแบบนี้ขับสบายขับชิลมากจริงๆครับ ตอนนี้คือเสียงลมค่อนข้างเยอะนะ รวมถึงในแง่ของการใช้งานจริงๆเนี่ยผมว่าตัว GR Sport Wide Tread เนี่ย เหมาะกับคนที่อยากได้รถกระบะ แล้วก็แรงได้ลุยได้แล้วก็เท่ได้นะครับผมซึ่ง 3 อย่างนี้ คันนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอน ถ้าหากเทียบกับรุ่นปกติทั่วไป ตัวนั้นอาจจะเน้นขนของมากกว่า แต่รุ่นนี้เท่ได้ขนของได้แล้วก็ลุยแบบจริงจังได้ การที่ฐานล้อกว้างขึ้นทำให้การขับขี่ภาพรวมก็ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกัน และในการลุยแบบนี้ครับระยะความสูงของตัวรถก็มีผลมากๆ บางเส้นทางถ้ารถเดิมๆอาจจะลุยไม่ได้มากขนาดนี้ครับ แต่คันนี้เขาทำได้ และก็ที่ออสเตรเลีย เป็นบ้านเกิดอีกคันหนึ่งของทาง Revo เลยเพราะว่าที่นี่เขาใช้กันเยอะมากครับ การใช้งานจริงๆ การไว้ลากจูงขนของหนักๆ หรือว่าใส่ rack หลังคาสายแคมปิ้งพวกนี้คือที่นี่เขาเป็นบ้านแคมปิ้งจริงๆครับไม่แปลกใจว่าทำไมRevo ที่นี่เขาก็ได้รับความนิยมเหมือนกัน แล้วก็เอาไปแต่งกันเยอะมากๆเหมือนกัน มีการเอาไปลุยเยอะมาก ผมขับไปทดสอบเนี่ยจะเห็นพวก รถ Revo รุ่นเก่าๆหรือว่าวีโก้เก่าๆเนี่ยก็จะมีติดพวกที่ลากเรือบ้าง ติด rack หลังคาติดแคมปิ้งติดเต็นท์ต่างๆ มากมายเลยเนี่ยเขาก็แต่งแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยครับ ทรงคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่อันนี้เป็น Land Cruiser V8 นะ ซึ่งเป็นทรงอย่างเงี้ย Toyota Revo ก็มีเยอะเหมือนกันครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆที่ผมมาได้ขับ ที่ออสเตรเลียแล้วก็ได้ขับถนนที่คนเขาไม่ค่อยขับกันครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ ก็ต้องขอบคุณ Toyota ในครั้งนี้ด้วยเช่นกันที่เชิญมาร่วมทริปแบบนี้ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้ลองขับ Revo GR Sport และก็เป็นครั้งแรกที่ได้ขับบนอุทยาน บนเขา และก็ทางลุยแบบนี้ที่ออสเตรเลียด้วยเช่นเดียวกันครับ ก็ถือว่า ลองดูครับ รุ่นนี้เหมาะกับใครหลากหลายคนมากนะ ในแง่ของการใช้งานลุยๆ และก็เน้นเท่ด้วยเช่นเดียวกัน และอาจจะเหมาะกับคนที่อยากได้รถเท่ๆ ยาง BF จากโรงงานสายลุยได้คือพร้อมลุยออกจากโรงงาน ซื้อปั๊บเข้าป่าได้ทันทีเลยครับ ตัวนี้ทำได้แน่นอน แล้วก็ในไทยเนี่ยยอดจองก็ดีกว่าที่คิดเนาะก็ถือว่ากลุ่มตลาดนี้ยังคงมีอยู่ครับโตโยต้าก็คงขึ้นชื่อเรื่องของความทนทาน การไว้ใจได้ขับลุยๆ ทนทานแล้วก็ระยะยาวเนี่ยใช้งานได้ศูนย์บริการก็หลากหลายครอบคลุมต่างๆ มากมายครับ ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็จริงๆเนี่ยแอบได้ไปดูพวก design center ของเขาว่าการออกแบบรุ่นนี้เป็นยังไงอะไรยังไงบ้างก็ถือว่าได้ข้อมูลเยอะครับ รุ่นนี้พัฒนาโดยคนไทยเป็นส่วนหนึ่งในโครงการด้วยทั้งเรื่องของ engineer ทั้งเรื่องของงานออกแบบ อันนี้ถือว่าน่าสนใจครับ และรุ่นต่อไปจะเป็นยังไงนะครับผมพวงมาลัยไฟฟ้ามาไหม แน่นอนว่ามีใบ้ๆว่ามาครับ รวมถึงในตัว Mild Hybrid ก็จะใช้ตัว รุ่นใหม่ด้วยอันนี้น่าสนใจนะจะเป็นยังไงก็รอติดตามอีกทีนึงนะครับในส่วนของรุ่นใหม่แต่รุ่นนี้ GR Sport ก็ทำได้น่าประทับใจ ทั้งการขี่ในเมืองทั่วไปถนนเรียบๆแล้วก็การขับขี่ลุยๆด้วยครับ ในคลิปนี้ผมนายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าและก็ทริปหน้า ขอบคุณและก็สวัสดีครับ